เคครับ เมื่อคุณเก็บไม้แล้วก็เก็บหินมาจนพึงพอใจแล้วนะฮะ คุณก็กลับมาตรงที่บ้านของคุณ เสร็จแล้วคุณก็กดตัว B นะครับ เสร็จแล้วก็คุณก็คลิกขวาแบบนี้ หลังจากคุณคลิกขวาปุ๊บ ผมก็เลือกขออนุญาตสร้างเป็นwood foundation นะครับ foundation นะครับ กดไปปุ๊บสร้างนะฮะ แล้วก็วางฮะ แล้วก็วาง วางไป วางไป วาง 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 วางเอาติดนี้ก่อนนะ สักหน่อยไหม วางแบบหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะ เรียบร้อยแล้วกด E 4เราต้องทำแค่ 4 อันพอ เพราะเราเอาตาม quest เนาะ อ่ะ ทีนี้ quest ผ่านละ ต่อไปมันบอกว่า log in the territory terminal นะฮะ อ่ะไป log in ฮะ เราก็กด detail อ่ะแล้วก็เอาของใส่ มันต้องการกี่อันนะ กด control คลิกขวา อ่ะเราสามารถใส่จำนวนได้ ต้องการ 3 อันใส่ไป อ่ะเอ้ยเดี๋ยวต้องการ 8 ใช่ไหมเพิ่มอีก 5อันนี้ต้องการอะไร ต้องการ 3มากดใส่ 3 ไป อ่ะ กดไปเรียบร้อย มันบอกว่าต้องใส่ไม่ให้หมดเลยมันได้ เรื่องมากเรื่องมากนะไปเลย ไปเลยไว้หมดเลยไปจบ พอใจยัง <laughs> พอใจยังใส่หมดเลย ทีนี้กด Tab ครับ กด Tab เพื่อเก็บน้องน้องนกนะฮะ แล้วกด Tab อีกรอบหนึ่งเพื่อเรียกน้องนกออกมาฮะ เสร็จแล้วก็คุยกับมันฮะ
Good job setting up.
สแปมรัวกด space รัวๆฮะ
It's nice to have a
Maybe basic than what we discovered.
ใครอยากอ่านอ่านนะ ผมไม่อ่าน
If I remember right, I wouldn't go expect.
Sounds inviting.
เรียบร้อยฮะ ตอนนี้เราก็ทำ protection zone เรียบร้อยแล้ว ต่อไปฮะ มันบอกว่าให้เราสำรวจนะฮะ สำรวจแล้วก็ดูรอบๆนะครับ อ่ะสำรวจพื้นที่ดูรอบๆนะครับ อ่ะเราก็ตาม quest เหลืองไปครับ ไม่คิดมากฮะ เราก็เจอแร่เจออะไรก็เก็บไปนะครับ ตาม quest เหลืองก่อน ช่วงนี้ไม่ต้องคิดอะไรมาก วิ่งตาม quest เหลือง quest เหลืองบอกให้ทำอะไรวิ่งตาม quest เหลืองฮะ แล้วก็ตอนนี้ก็แนะนำไว้หาทำเลสร้างบ้านดีๆนะ สักที่หนึ่งแนะนำนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นเลยต้องหาทำเลสร้างบ้านก่อน ซึ่งก็ไปสร้างที่ไหนดีนะ เปิด map ขึ้นมาฮะ ทำเลสร้างบ้านงั้นเหรอ <laughs> ทำเลสร้างบ้านงั้นเหรอ อ่ะ เอาไงดีวะ ตรงไหนดีล่ะ ทีนี้ ปัญหาละ ถ้าเกิดเราวิ่งตาม quest เหลืองเนี่ย บางทีมันอาจจะเหนื่อยก็ได้ครับ แนะนำว่าพัฒนาตัวละครในการทำ quest จอเนียก่อน มันจะทำให้เราเวลขึ้นไวนะฮะ quest สีส้ม quest สีส้มจะทำให้เวลเราขึ้นไว quest สีเหลืองก็จะทำให้เราได้เวลไวเหมือนกัน แต่ว่ามอนค่อนข้างตึงนะครับ เพราะงั้นก็ส่วนตัวแล้วผมก็จะเชียร์ทำ quest ส้มก่อน <laughs> อ่ะ ผมขออนุญาตทำ quest ส้มก่อนแล้วกันนะฮะ ขออนุญาตเลือกทำ quest ส้ม quest ที่2โอเคป่ะ เอาละ quest ที่ส้มมันบอกว่าให้ unlock memetic นะฮะ วิธีการ unlock ก็กดตัว O นะครับ เสร็จแล้วก็กด memetic นะฮะ ทีนี้ อันไหนที่มันขึ้นสีเหลืองๆก็แสดงว่า quest บอกให้ทำนะฮะแนะนำให้ unlock ก่อนคืออันนี้ฮะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็น เครื่องตู้กระจกของน้องนะฮะ เราก็ปลดล็อกก่อนฮะ ปลดล็อกเลย ตู้กระจกของน้องผีเสื้อ อันนี้คือตู้กระจกของน้องผีเสื้อฮะ unlock disassemble bin disassemble bench นะฮะdisassemble bench หรอเครื่องไหนวะ ไม่ต้องห่วงนะถึงเราอัพผิดไปเราก็สามารถยกเลิกได้โดยการกดตัว R ฮะ reset ได้เลยนะฮะ reset ได้โอเคว่า สามารถ reset ได้นะช่วงนี้มันเขาเรียกว่าอะไร closed beta นะฮะ reset ได้ตลอด แต่ว่าแนะนำว่าก็พยายามอย่า reset บ่อยๆนะฮะ ที่เราต้องการคืออะไรนี่เราต้องการนี้ฮะโต๊ะย่อยของโต๊ะย่อยของ แล้วก็อันนี้คือโต๊ะอะไรอะ โต๊ะสำหรับ furnace อ่ะเอาเลยซื้อมา ไอโต๊ะย่อยของกับ furnace ละ ทีนี้เราก็สร้างโต๊ะย่อยของก่อน กดปุ่มตัว B นะฮะถ้าเกิดน้องบอกเอ้ยพี่จะเข้าหมวดสร้างของทำยังไงดีกดปุ่มตัว B ครับเสร็จแล้วคลิกขวาฮะทีนี้เราจะสร้างพวกโต๊ะ craft ต่างๆโต๊ะทำทรัพยากรต่างๆกดตรงไหนฮะกดแท็บที่2ด้านบน เลือกไปที่โต๊ะที่เราเพิ่งซื้อแบบมาฮะก็คือโต๊ะย่อยของแต่ปัญหาคือทรัพยากรเราไม่มีฮะ นี่ทรัพยากรมันก็จะบอกอยู่ว่า how to get นะก็คือให้เราไปสำรวจนะฮะให้เราไปสำรวจก่อนให้เราไปสำรวจหาทรัพยากรมาเราถึงจะมาคราฟของได้นะฮะ ส่วนอันนี้ก็คือขาดเหมือนกัน ขาดเหมือนกันครับไม่สามารถสร้างได้เห็นไหมมันขาดเราก็ต้องไปสำรวจเหมือนกันฮะเหมือนกันทั้งคู่ อ่ะสรุปก็คือผมก็ไม่สามารถวางได้ถึงอยากจะทำก็ทำไม่ได้ เราก็ต้องไปบวกกับมอนก่อน เจอทรัพยากรอะไรก็เก็บเอานะฮะแร่ผลไม้ สัตว์อะไรต่างๆเนี่ยเก็บให้หมดฮะต้นไม้เก็บนะฮะเจออะไรเก็บให้หมดฮะ โอ้ยแสบตาจังเลย โอ้ยแสบตาจังเลยอ่ะ โอ้ยเกมแสบตาจัง เอ้ยตอนนี้เดินไปไหนเนี่ย quest เหลืองกูล่ะอ๋อต้องเดินห้ามออกจากพื้นที่ฮะเราออกจากพื้นที่ฮะเราต้องเดินกลับ เราเดินออกจากพื้นที่ฮะไม่ได้ มันห้ามเดินออกจากพื้นที่ฮะ เราต้องรีบเดินกลับครับ ฮัลโหลเอ้ยเกิดอะไรขึ้นวะทำไมหมอกลงจัดเงี้ย ทำไมหมอกลงจัดงี้วะ ปกติหมอกมันจะไม่ลงจัดอย่างงี้ดิ
เดี๋ยวก็หาย
เอ้ย มันบอกว่า leaving the mid zone soon 5 4 3 2 1 โอเค เรียบร้อย ตอนนี้คือเราต้องไปตาม quest เหลืองก่อนนะฮะ quest เหลืองมันไปทางไหนฮะ quest เหลืองไปตาม quest เหลืองไป เราแม่งลำบากเลยเจอหมอกลงจัดเมื่อกี้นี้ ถ้าเป็นไปได้แนะนำให้เดินนะฮะ ถ้าเกิดวิ่งมันจะเสียพวกพลังงาน เสียน้ำเยอะอะไรอย่างเงี้ย นะ ถ้าไม่อยากเสียน้ำ <laughs> ถ้าไม่อยากเสียน้ำ <laughs> ฟังดูแปลกๆไหม <laughs> ถ้าไม่อยากเสียน้ำนะครับ แนะนำว่า อย่าวิ่งนะฮะ ให้นั่งยองๆ แล้วเดินเข้าไปหามันนะฮะ ค่อยๆเดินเข้าไปข้างหลังมัน แล้วก็กดตัว F ครับ F back ฟับ โชะ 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 ปับ แบบนี้ตายแน่นอนครับ เชื่อฮะ ผมใช้บ่อยฮะ เสร็จแล้วก็ดูของแถวนี้มีของอะไรให้เก็บเปล่า เช็คของฮะ กด F นะ กด F ระยะไกลเก็บของได้เลยฮะ เราสามารถใช้พลังเจไดในการเก็บของได้ ถ้าของมันแบบว่ามีให้ขึ้นเก็บนะ เราสามารถกด F ระยะไกลได้ฮะ ถ้าเกิดเจอกล่องให้กด F ค้างไว้แบบนี้ เล็งไปที่ครับ เอาเมาส์เล็งไปกด F ค้างไว้ ปึ๊ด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  กดเก็บของ ปัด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  แล้วไงต่อ แล้วก็เดินฮะ นั่งยองๆก่อน มันกำลังเกิดฮะ ตัวนี้กำลังเกิด กำลังเกิดฮะ เอ้ย มันหันหน้าไปทางนี้ มันหันหน้าไปทางนี้ ไม่อยากใช้ปืนเลยอะ จริงๆ เสียดายกระสุน <laughs> ผมเสียดายกระสุน ถ้าเป็นไปได้ไม่อยากใช้ปืนเลย เดี๋ยวตาม quest เหลืองไปก่อน quest เหลืองมันให้ไปทางไหนนะ โอ้ quest เหลืองให้ไปทางนู้นนะฮะ ผมขออนุญาตวิ่งตามไป quest เหลืองนะฮะ เจอแร่ขุดแร่ก่อน เพราะว่าแร่ทองแดงใช้เยอะนะช่วงแรกอะแร่ทองแดงใช้เยอะมาก ใช้ craft อะไรหลายๆอย่างเยอะมากครับ แร่ทองแดงแนะนำให้เก็บนะฮะ ถ้าเกิดฆ่ามอนได้ก็แนะนำให้ฆ่านะ แนะนำให้ฆ่าด้วยหน้าไม้ไม่ก็ อาวุธประชิดนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมก็ชอบลอบฆ่าอย่างนี้มากกว่า เราก็ค่อยเก็บนะฮะ ทำไมถึงต้องฆ่ามอนด้วย เพราะว่ามอนเนี่ยเอาไว้ craft พวกกระสุนได้ มันก็จะมีแบบว่าเป็นพิษอะพิษของมอนสามารถเอา craft กระสุนได้เป็นวัตถุดิบในการ craft กระสุนนะครับ เจอไม้ก็ตัดไม้ฮะ อย่างน้อยผมก็ตัดไว้สัก 2,000 ท่อนนะฮะ เวลาเก็บไม้อะไรเงี้ย เก็บ 2,000 ท่อน อย่างน้อยมีไม้ติดตัวเยอะๆครับ ไม้แล้วก็ gravel อะไรเงี้ย ไม้กับ gravel มีติดตัวเยอะๆจะดีครับ